โน้ตบุ๊ก20,000 กว่าบาท ตัวเนี้ยโอเค MSI THIN GF63 จาก iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU นะผมเปา iHAVECPU ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโน้ตบุ๊กแล้วกันนะครับ หลังจากที่ iHAVE เนี่ยขายคอมเซ็ตรู้อยู่แล้วล่ะ ขายคอมเซ็ตมันเยอะอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย iHAVECPU ใช่ไหมเปลี่ยนชื่อละ เป็น iHAVE Notebook แทนละ มันเรื่องง่ายอ่ะ คือ iHAVE test คอมเซ็ตได้ทำไมจะ test โน้ตบุ๊กไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ test โน้ตบุ๊กตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง มัน test มันเป็นยังไง ซึ่งต้องบอกว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้มันเป็นของยี่ห้อ MSI ตัว Thin Thin คือความบาง จุดเด่นเรื่องความบางและความเบา น้ำหนัก 1.86 กิโลกรัม หน้าจอใหญ่ 15.6 นิ้ว Full HD 144 Hz ในรุ่นนี้คือ MSI THIN GF63 12UC 1092TH ครับ ราคา 22,990 ซึ่งถ้าถามผมในความเห็นส่วนตัวผมมองว่าในราคา 22,000 หาตัวที่มันดีกว่านี้ค่อนข้างยากนะ ค่อนข้างยาก และมันค่อนข้างยากยังไง เดี๋ยววันนี้ค่อยๆคุยกันไปทีละอย่างทีละอย่างนั่นเองนะครับ โน้ตบุ๊กตัวนี้หัวใจของมันเป็น Intel ครับ เป็น Intel Core i5 2450H ครับ 8 Core 12 Thread ต้องบอกก่อนว่า i5 12450H เนี่ย ถ้ามันแบบไม่ได้ตัวใหญ่จริงๆนะ มันจะเป็นมีแค่ 4 Core 8 Thread นะครับ เราไม่สามารถที่จะเทียบ CPU Notebook กับ CPU Desktop ได้ พูดง่ายคือถึงแม้มันจะสายประกรรมเดียวกันนะครับ แต่ว่าโครงสร้างคนละแบบกันเลย ดังนั้นเนี่ยพึงระลึกเอาไว้ว่า i5 12450H เนี่ย ตัวเนี้ยจะมี 4 Core 8 Thread ใน P Core แล้วก็ E Core เนี่ย 4 Core 4 Thread รวมกันกลายเป็น 8 Core 12 Thread ที่ Turbo 4.4 GHz นั่นเอง ซึ่งถ้าขี้เกียจอะไรเยอะแยะมากมาย มันแรงน้องๆ i5 12400 แล้วกัน เพราะว่าไอตัวเนี้ยมันก็มี UHD Graphic เหมือนกัน i5 2400 ก็มี UHD Graphic เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าความแรงตัวนี้เทียบเท่ากับ PC ตัวไหนใช่ไหมประมาณ i5 12400 นั่นเองครับ แล้วก็ Turbo 4.4 GHz นะครับ มี Wi-Fi 6 อยู่แล้วนะครับ ตามมาตรฐานแล้วก็เร็วกว่า Wi-Fi 5-3 เท่านั่นเองนะครับ มี MSI Center ครับ ที่ช่วยควบคุมและการปรับแต่งตัวโน้ตบุ๊กของ MSI ของคุณได้คือปรับแต่งโน้ตบุ๊กเนี่ยผ่าน MSI Center ได้เลยนะครับ รองรับ Hi-Res Audio นะครับ Hi-Res Audio ก็คือว่าเป็นอีกมาตรฐานหนึ่งของ Audio ทำให้คุณสามารถที่จะ ดื่มด่ำไปกับเสียงที่เป็นระดับ High Resolution จะมีโลโก้เริ่มเลยเห็นปะนี่คือ High Res Audio นั่นเองนะครับระบบปรับความร้อนเนี่ยถูกปรับแต่งทั้งหมดเลยให้เงียบขึ้นและเย็นลงนะครับเพราะว่าโน้ตบุ๊กมันบางโน้ตบุ๊กมันบางและเป็นโน้ตบุ๊ก gaming คือมันสวนทางกันใช่ปะโน้ตบุ๊กมันบางและเป็น gaming เนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยมันอาจจะร้อนมันอาจจะเสียงดัง เพราะว่าความบางบางคือบีบพอบีบเสร็จพื้นที่มันแคบแคบเสร็จเหมือนเราเอาเข้าเตาอบอะยิ่งเล็กยิ่งแรงมันยิ่งร้อน ยิ่งแคบยิ่งอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ย MSI จัดการเรื่องนี้ได้อย่างดีมากนะครับก็คือว่าให้ปรับแต่งให้มันเงียบขึ้นแล้วก็เย็นลงนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับการทุกการใช้งานในสภาวะแวดล้อมแล้วกันคืออุณหภูมิมันก็ไม่ได้สูงมากมายนะครับหน้าจอโอเค ก็คือสมกับเป็นหน้าจอ gaming อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นหน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว พร้อม refresh rate ที่ 144 Hz Panel เป็น IPS จบนะครับดังนั้นเนี่ยสรุปสเปคของเครื่องนี้จะเป็น CPU เป็น Alder Lake ครับ CPU เป็น Intel Core i5 72 ครับเป็น Alder Lake นะ i5 12450H ครับ8 Core 12 Thread Turbo 4.4 H คือ High Performance แล้วนะ มันจะกินไฟนะครับ มันจะกินไฟ แต่มันก็ต้องแลกกันไง โน้ตบุ๊กมันกินไฟนะครับ โน้ตบุ๊กเนี่ยต้องดู TDP ถ้า TDP ต่ำปุ๊บ ข้อดีคืออะไร ไม่กินไฟ ข้อเสียคืออะไร ไม่แรง พอไม่กินไฟ ข้อดีคืออะไร แบตอึด ถ้ากินไฟคืออะไร แรง ข้อเสียคืออะไร แบตไหล แค่นั้นเองง่ายๆนะครับ Color เป็น Black ครับ คีย์บอร์ดเป็น Red Backlit Gaming Keyboard คีย์บอร์ดจะเป็นไฟสีแดงไฟเดียวนะ หน้าจอเป็นขนาด 15.6 นิ้ว Full HD 1920 x 1080 144 Hz 45% NTSC แล้วก็ IPS level นั่นเองนะครับ ตัว VGA เนี่ยเป็น RTX นะครับ ได้เป็น RTX 3050 ตัว4 GB GDDR6 ตัวนี้รู้สึกว่า TDP ถ้าไม่ผิดน่าจะมา 45 วัตต์ แต่ว่าถ้าถามว่าความแรง ถ้าไม่อยากคิดเยอะนะ 3050 4 GB ที่เป็น GDDR6 เนี่ย แรงประมาณตัวไหน ผมบอกได้เลยประมาณ 1650 Super ใน Desktop นะครับ GTX 1650 Super ใน Desktop เพราะว่า 2050 เนี่ย มันก็แรงประมาณ 1650 ตัวนี้ใน Desktop นะ เทียบใน Desktop ง่ายกว่า ดังนั้นเนี่ย RTX 3050 4 GB ตัวเนี้ยจะแรงกว่า 2050 ที่เป็นโน้ตบุ๊กด้วยกันเนี่ย 10%แล้วก็แรงพอๆกับ GTX 1650 Super ใน Desktop แต่ข้อดีของมันคืออะไร ได้คำว่า DLSS มานะครับไอเรื่อง RTX นำหน้าแล้วได้ Ray Tracing แน่นอนมันได้ Ray Tracing แต่ได้แค่ชื่อนะ มันไม่สามารถใช้งานจริงได้ใช้ไม่ไหวนะครับ เพราะว่าให้มันใช้พลังดิบไปเถอะนะครับ แล้วก็ Memory ครับ Default เนี่ยให้มาเป็น DDR4 16 GB นะ เป็น8คูณ2อยู่แล้วนะครับ เป็น DDR4 ครับ8 GB คูณ2 3200 MHz ครับ เป็น DDR4 แล้วได้ Dual Channel มาด้วยเพราะว่าเราใส่8 GB ไปคูณ 2 นั่นเองนะครับ เป็น 16 GB Dual Channel Storage เป็น 512 GB NVMe M.2 ครับ Gen 4 ตรงนี้ก็ปกติ ตัว Wi-Fi นะครับก็คือมี Wi-Fi 6 เข้ามาด้วยนะครับก็เป็นมีเสาด้วยมี2คูณ2ด้วยไม่ใช่มีเสาหรอกมีเสาภายในนะครับก็คือ2คูณ2แล้วก็มี Bluetooth นะครับ Bluetooth 5.2 หมายความว่าถ้ามี Wi-Fi ปุ๊บเนี่ยคุณสามารถที่จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เลย แล้วก็ Bluetooth เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่ใช้อุปกรณ์ที่รองรับ Bluetooth อะไรก็ได้ที่รองรับ Bluetooth อะหูฟังไร้สายนู่นนี่นั่น หรืออะไรก็ตามแต่ที่มัน connect ผ่าน Bluetooth ผ่านมือถืออะไรเงี้ยสามารถ connect กันได้หมดนั่นเองนะครับแบตเตอรี่จะเป็น 3 เซลล์ครับเพราะมันตัวบางนะแบตเตอรี่ 3 เซลล์ 52.4 วัตต์อาวนั่นเองนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อมีอะไรบ้าง ก็คือจะมี USB 3.2 Gen 1 ที่เป็น Type A 3 ช่องให้มาเยอะนะครับแล้วก็ตัวล็อกอันนี้ก็คือปกติอยู่ละพอร์ตแลนนะมีพอร์ตแลนด้วยเหมาะสำหรับคนที่แบบWi-Fi มันไม่เสถียรหรืออะไรก็ตามแต่ยิงพอร์ตแลนเข้าก็ได้เพราะมีพอร์ตแลน RJ45 ให้ 1 พอร์ตนั่นเองนะครับแล้วก็มี Type C ที่เป็น USB 3.2 Gen 1 ไอ้ Gen 1 นี่คือ5 กิกใช่ไหมแต่ข้อดีกว่านั้นคืออะไร มันเป็น Display Port ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้จะมี HDMI แล้วก็ Display Port ได้ด้วย ก็คือต่อ 2 จอได้ รวมจอรวมเป็น 3 จอ คือต่อ HDMI ได้ ต่อ Type C ที่เป็น Display Port ได้นั่นเอง มี Microphone in มี Headphone out นะครับ ก็เรื่องปกติ ต่อไมค์แยกได้ ต่อหูฟังแยกได้ แล้วก็มีพอร์ต HDMI เนี่ยให้มา 1 ช่องนะครับ ก็คือ HDMI ให้มา 1 ช่องเนี่ยจะเป็น 4K 30 Hz นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยพูดสเปคไปละ เรามาดูตัวจริงกันเนี่ยตัวจริงจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวจริงจะเป็นอย่างนี้คือจุดเด่นของ MSI ตัวเนี้ยนะครับ ผมมองว่ามันเท่ดำด้าน แล้วก็เป็นดำแดงตามสไตล์ของ MSI อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยข้อดีของตัวเนี้ยก็คือโมเดลเนี้ยเราคงไม่ต้องสงสัยกันเยอะสำหรับ MSI ตัว THIN GF63 ตัวนี้เพราะว่า 1 คือมันเป็นตัวที่ขายดีแล้วราคามัน 22,000 แล้วมันได้ RTX 3050 มันได้ i5 12450H ผมมองว่าโอเคแล้วในปัจจุบันนะครับ มันได้พร้อมจอด้วยนะมันเป็นคอมพร้อมจอใช่ไหมแต่มันคือโน้ตบุ๊กซึ่งมันสามารถพกพาได้เห็นปะมันพกพาได้นะครับมันหยิบได้พกพาได้ปุ๊บเนี่ยนะครับเห็นปะตรงนี้เป็นโลโก้ MSI ตรงนี้เป็นสีแบบคล้ายๆว่าเป็นดำด้านแล้วกันเป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะครับน้ำหนักเบานะคือตัวโน้ตบุ๊กอาจจะดูใหญ่แต่จริงๆน้ำหนักเบาเพราะน้ำหนักมันเบาเพียง 1.86 กิโลกรัมนะครับข้างในรู้สึกว่าจะเป็นพัดลมเดี่ยวอยู่แล้วเนาะเพราะว่าถ้าเป็นพัดลมคู่มันจะหนักกว่านี้เยอะนะครับเนี่ยพัดลมเดี่ยวอันนี้เป็น cooling pad ของเขาเป็นระบบ cooling ของเขานะครับพอเชื่อมต่อด้านหลังเนี่ยด้านหลังเนี่ยมันจะมี HDMI ตรงนี้ 1 ช่องนะครับขวามือจะมี USB ถึง 2 ช่อง ตัวนี้ที่เป็น Type C ที่ผมบอกไปใช่ไหมจะเป็น Type C แล้วก็เป็นทั้ง Type C ได้ที่เป็น Gen 1 ได้ USB ที่เป็น Type C ที่เป็น 3.2 Gen 1 ได้ แล้วก็เป็น Display Port ได้ อันนี้จะเป็น RJ45 สายแลนอันนี้ Headphone out Microphone in นะครับนี่ทางด้านหลังก็จะเยอะหน่อยนะ เยอะอันนี้คือครบแล้วนะ ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ ด้านซ้ายก็จะมี DC in อันนี้ก็คือตัวชาร์จแบตอยู่แล้ว DC in ก็จะเป็นชาร์จแบตอยู่แล้ว แล้วก็จะมี USB 1 ช่อง เรียกได้ว่าอันนี้ USB เยอะมาก USB 3 ช่องนะครับ แล้วก็ที่เป็น Type C อีก 1 ช่องนะครับ คราวนี้แข็งแรงไหมแข็งแรงตัวบานพับแข็งแรงอยู่แล้วนี่บานพับจะอยู่บริเวณตรงนี้ 2 จุดใช่ป่ะ แล้วเราสามารถเปิดโน้ตบุ๊กได้ด้วยเพียงมือเดียว มือเดียวไม่ไหวครับ แต่ว่ามันเป็นระบบ soft close นะ โอเคไหมเปิดมาปุ๊บบานพับแข็งแรงเลยล่ะ บานพับแข็งแรง โอเคไหมบานพับใช้ได้แข็งแรง แล้วก็กางออกมาได้เท่าไหร่ครับ นี่ประมาณ 145 องศา แต่ว่าจริงๆแล้วเราคงไม่เล่นกันขนาดนั้นหรอกนะครับ เราก็คงตั้งไว้ประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็อันนี้จะมียางรองทำให้มันมีพื้นที่อากาศเนี่ยคอยดูดเข้าไป ไม่ให้โน้ตบุ๊กมันร้อนเกินไป เพราะว่าถ้าสมมติมันแนบไปเนี่ยมันจะค่อนข้างร้อนนั่นเองนะครับ คราวนี้ถ้าเราเปิดออกมาแล้วปุ๊บ สิ่งแรกที่เราเห็นคืออะไรครับ หน้าจอแม่งใหญ่ 15.6 นิ้ว ที่เป็น Full HD 144 Hz เป็น IPS ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องอยู่แล้ว 720p เล็กๆ รู้เลยนี่คือไมโครโฟนครับ ผมมองว่าเขาทำตัวโน้ตบุ๊กมันใหญ่นะ แล้วก็ตัวจอเนี่ยเขาทำได้ประมาณสัก 80%ที่ถือว่าสูงนะครับ หน้าจอเนี่ย 15.6 นิ้วใช่ป่ะ ตรงเนี้ยขอบตรงเนี้ยบางนะครับ ขอบตรงเนี้ยเก็บขอบบางจัดเลย เห็นป่ะ บางจัดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็บาง ตรงนี้ก็จะสูงนิดใหญ่นิดนึง เป็นโลโก้ MSI ตรงนี้ ซึ่งถ้าถามว่าเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 80%แต่ถามว่าจะดีกว่าโน้ตบุ๊กตัวอื่นๆ สมัยก่อนอยู่เพราะสมัยก่อนเนี่ยขอบมันหนา แล้วหน้าจอมันเล็ก ดังนั้นเนี่ยถ้าเรายิ่งทำหน้าจอให้เท่ากับบานพับได้เมื่อไหร่นะ ตัวโน้ตบุ๊กจะขนาดไม่ใหญ่จนเกินไป ผมพูดออกไหมครับ ผมนึกออกไหมฮะ คือถ้าเราเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยจริงๆแล้วจริงๆฝาตัวนี้มันคือจอ ถ้าเขาทำเป็น 100%มันจะมีแต่จอถูกต้องป่ะ ดังนั้นเนี่ยยิ่งเปอร์เซ็นต์สูงเท่าไหร่ ยิ่งดียิ่งสวย เพราะทำให้อัตราส่วนหน้าจอกับบานพับเนี่ยมันใกล้เคียง 100%คือมันจะเต็มที่ไปหมด แต่อันนี้คือประมาณ 80%ถือว่าสวยแล้ว
1 2645% ประมาณนี้นะครับโอเคไหมคราวนี้ก็จะมีโลโก้ MSI ใช่ไหมครับตรงนี้ Touchpad ครับ อันนี้จะเป็น trackpad ก็สามารถเลื่อนได้ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปแต่ผมมองว่าต่อมาแยกจะดีกว่าดีที่สุดอยู่แล้วคงไม่มีใครเล่น touchpad อย่างนี้หรอกนะครับแต่ว่ายกเว้นจดเลคเชอร์ยกเว้นแต่แบบพื้นที่อันจำกัดจริงก็ใช้ touchpad ตัวนี้ได้รวมถึงเป็นตัวคลิกซ้ายคลิกขวาได้นะครับเห็นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัวนี้เป็น i5 42450H ตรงนี้เป็น RTX 3050 4 GB ตรงนี้เป็น HDMI คีย์บอร์ดเป็นไฟ LED สีแดง อันนี้จะเป็นคล้ายๆลักษณะของไม่มี numpad นะครับ พอไม่มี numpad แล้วปุ๊บเนี่ยจะให้มีพื้นที่ว่างตรงนี้ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะ มีพื้นที่ว่างตรงนี้ แต่มันจะทำให้ปุ่มมันใหญ่ขึ้นเห็นปะปุ่มมันจะใหญ่กดสะดวกมากขึ้นเห็นไหมเนี่ย จะรู้สึกว่ากดสะดวกมากขึ้นเพราะว่าปุ่มมันใหญ่ เพราะมันไม่มี numpad ไงโอเคไหมก็ถือว่าเป็นอีกโน้ตบุ๊กหนึ่งที่พอผมเนี่ยได้มีโอกาสทดสอบไปแล้วเนี่ยเอาเป็นว่ามันก็แรงคือความคิดส่วนตัวผมมองว่าถ้าลองเล่นจริงๆก็จะประมาณนี้ เนี่ยผมมองว่ามันก็แรงสมราคามันนะครับแต่จะแรงจริงหรือเปล่าไปดู ผลการทดสอบกันเลยครับ
โอ้โหเล่นได้ครับ GPU 100%กินไฟการ์ดจอเนี่ยกินไฟ 45 วัตต์นะ TDP การ์ดจออุ้ยไม่ร้อนเลยว่ะ
ครับ
70 องศา การ์ดจอ 70 องศา 100% 1.6 กิก แรมกิน 4 แรมเครื่องกิน 14 CPU 73 ทำงาน 57 run 3 กิกนิ่มๆ frame rate โอ้โหไอคิว
ครับ
100 กว่าเฟรม นี่คือ Forza Horizon 5 นะครับ PUBG ไม่เสถียรเอาซะเลยนะครับผมได้ที test ไปแล้วใน FiveM นะ test ไปแล้วก็เล่นได้ อันนี้ประมาณเนี่ยพอมันเสถียรเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะตอนแรกติด shader
ครับ
CPU ไม่ทำงานเยอะ ตอนนี้ CPU ทำงานปกติแล้วคือลดลงมาจาก
ครับ
90 เหลือ 40 กว่า อันนี้คือ frame rate ที่แท้ true
อืม
คือที่แท้จริงคือประมาณ 120 เฟรมนะครับ ARK ภาคใหม่อย่าไปเล่นครับไม่ไหว
น่าไม่ไหว
ไม่ไหวครับไม่ไหว อย่าคาดหวังจากของราคาถูก
ครับ
ให้มันเล่นทุกอย่างได้หมด
ใช่
ของดีไม่มีถูก
ครับ
อันนี้ผมพูดจริงๆนะ ผมไม่ได้พูดดักนะผมพูดจริงนะครับ
120 แล้ว
โอ้ยเปิดมานี่ 120 เฟรมครับคุณคิว ปรับภาพ balance นี่เรื่องจริงหรือเปล่าเอสามเฟรมจะมันแรงขนาดนั้นเลย
ครับ
120 เฟรม โอ้ย ตายห่าแล้ว แรงจังวะ นี่คือ Full HD Balance frame rate ประมาณ 120 เฟรม 117 เฟรมตรงนี้นะครับ3050 ของโน้ตบุ๊กไม่ได้แรงเท่า PC หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่มีทางแรงเท่าครับคนละอย่างกันเลย
ครับ
แค่กินไฟก็ต่างกันแล้วเห็นไหมกินไฟ 40 วัตต์เองเพราะ
ใช่
3050 ใน PC มันกินไฟต้อง 130 วัตต์หมายถึงตัว8
ครับ
กิกนะ
อ่าใช่
ต่อให้ตัว6 กิกกินไฟ 70 วัตต์ก็แรงกว่าอยู่ดี ดังนั้นเนี่ย นี่คือ Call of Multiplayer โหมดซอมบี้
ครับ
122 เฟรมนะครับ โอเคไหม อันนี้ก็ถือว่าคิว แรงไหมวะ
ผมว่าแรงนะ
แรงนะ ถ้าในโน้ตบุ๊กถือว่าแรงนะ
ครับถ้าเล่นกับจอมันก็ใช้เฮิร์ตได้เต็มพอดี
เอาถูกต้อง
ครับผม
ถูกต้อง จับคู่กับจอ 140 เฮิร์ตซ์เนี่ย ไอ้ 180 เฮิร์ตซ์เนี่ยจบเหมือนกัน นี่ Full ที่ปรับต่ำสุดนะ
อ่าใช่ ครับ
150 160 170 เฟรม ตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ
ครับ
ใช้ได้นะ ไม่แย่นะ 190 เฟรม ตรงนี้ 180 เฟรม ไม่แย่
ไม่แย่เลย
แต่ไม่ได้ดีไหมถามว่าดีไหมไม่ดีแต่ถามว่าแย่ไหมไม่แย่
ครับ
แล้วเล่นจริงๆหรือเปล่าคุณเสือครับเนี่ย โอ้ เอาภาพจากไหนมาเปล่าครับเนี่ยคุณเสือ โอ้ว้าว โอ้เย่
อ่า
140 150 เฟรมตรงนี้
เออ
นะครับโอเค
ได้ครับ อืม
ออกมาตรงนี้เห็นปะมีกาแฟวะโอ้ย โทรศัพท์ไม่กระตุกครับคุณคิว
ครับ
โทรศัพท์ไม่กระตุกก่อนเลยนะ อันดับแรกเราต้องเช็คก่อนนะว่าถ้ามันไหวไม่ไหวเราต้องเช็คว่าโทรศัพท์เนี่ยกระตุกหรือเปล่านะครับ เห็นปะ message นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เห็นปะ เนี่ยแล้วก็กดตัว T เนี่ยเมนูเงี้ยกดปั๊มยากดใส่เกราะอย่างเงี้ยเห็นปะเอาดูนะ อ๋อเกราะกูหมดกดปั๊มเกราะมี สมมติอย่างนี้กดใส่เกราะปุ๊บไม่มีหน่วงไม่มีอะไรเห็นปะกดใส่เกราะเรียบร้อยควักอาวุธสมมติควักอาวุธออกมาฟึบออกมา80กว่าเฟรม อาจจะไม่ได้ลื่นอะไรนักหนาแต่เล่นได้ลื่นได้ไหมแต่เล่นได้ตรงนี้นะครับดูนะดูเล่นจริงๆนะเห็นปะ70-80 เฟรมตรงนี้
ไฮครับ
หูนี่แบบ high
ครับผม
72 เฟรม Power วางระเบิดไป
เมื่อกี้เปิด DL ด้วยใช่ไหมฮะ
เปิด DLSS Balance เล่นได้นะ
ครับผม
อุณหภูมิ CPU บางคนบอกโน้ตบุ๊กร้อน อันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ
71 องศา
อืม
ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่ ยังถือว่ารับได้
ครับ
76 เฟรม จริงไหมครับคุณเสือ อุ้ยวาย70 80 ตรงนี้นะครับ ในมุมนี้นะ แต่ Power ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณเล่นเนี่ย พลังดิบอย่าหาทำเลย เหนื่อย เห็นไหมพลังดิบ 50 เฟรม ไม่แนะนำแต่ถ้าใครชอบไม่ติด
ครับผม
คนเอ้ยแต่ว่าก็รอดอยู่นะไอคิว
ครับก็เวียงเวียง
ฟู 50 60 เฟรมก็ประมาณนี้ แต่ว่าเปิด DLSS ไว้เถอะ
ครับ
นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเล่นได้นะครับ อุ๊ย Full HD
ครับ
โหไอคิว
โอ้ยหนักขวาอยู่นะ
ไอ้ยี่หนักขวาจัด
ครับ
อันนี้ high นะ
อืม
โหผมว่าปรับสุดเถอะ high หมดดีกว่า
หายหมดเลยแล้วกัน
high หมดดีกว่า all high แล้วกันนะ
ครับ
โอ้โหเฮ้ย Apex all high ไหวคิว
ว้า
Apex all high แล้วชวนคุยอยู่ฝ่ายเดียวโอ้หนักขวานั่นเองครับ
ครับหนักขวานั่นเอง อืม
นารากะไหวอยู่แล้วครับ ไม่ต้อง test ครับ
โอ้ยเป็นร้อยเลยนะ
โอ้โห frame rate นารากะไหวอยู่แล้วนะ
ไหวอยู่แล้วครับ
บางทีผมพูดตรงๆนะ บางเกมที่ผมไม่ได้ test ไม่เนี่ยหมายความว่ามันเล่นไม่ได้ ไม่งั้นถ้าคุณจะให้ผม test ทุกเกม test แม่งทุกอย่างในโลกนี้ ผมคงไม่หลับไม่นอนอยู่ดีนะครับ ถ้ามัวแต่รอเธอบอกว่าฝันดี
อืม
ชาตินี้กูคงไม่นอน
วันนี้ วันนี้พี่โฟนะ
ไอ้
เออ
85 เฟรมครับ Full HD all high นั่นเองครับ
อ่า
โอ้เล่นได้
ไม่ได้สบาย
Apex นี้เล่นได้ดีจัดจัดดีจัดจัดปรับ
สบายสบาย
low ก็ฮะโอ้อย่าเล่นเลยว่ะ
โอ้ยเกม
เอ้ยแต่เล่นเอ้ยปรับ low เล่นได้ ถ้าปรับ
แต่
low render เป็น
ใช่
balance เล่นได้
ครับ
นะครับ ไม่ได้จริงเปล่านะไอคิวมาจากภาพมาจากโน้ตบุ๊กจริงปะเนี่ย
อืม
โอ้น้ำหนัก 1.86 กิโล
นี่อ่ะ
เอาตรงๆนะ เสือเช็ค Windows 7 Home ให้พี่หน่อยเท่าไหร่น้อง
อืม
โอ้60 เฟรมนะ นี่ยืนด้วย 60 เฟรมนี่ถือว่าสวยแล้วนะ
ครับ
Spider-Man ดีกว่าเดิมเยอะ
ครับ
Full HD Medium
อืมเดี๋ยวเลย
DLSS Balance
ครับ
เยอะ
เลนะปิดเล
ปิดเลโอ้ยเยอะครับแบบนี้ถือว่าเล่นได้แล้ว
ครับผม
ถูกปะ
ถูกครับ
ถูกครับ เล่นได้แล้วครับ
มันได้ครับผม
<laughs> นี่เรื่องเยอะ
<laughs> เยอะเลย
ไอ้เหี้ยไลฟ์ไฟดับกูอย่างเชื่อ70 เฟรมเกือบหลับแต่กลับมาได้ฮะ
อืม
เล่นได้ครับถึงแม้ไม่ได้ดีเวอร์แต่ก็ไม่ได้แย่
อืม
ไม่ได้แย่นะ
จริงครับ
ถ้า Cyberpunk เล่นได้นี้คือปรับ low นะ ก็โอเคผมขอขึ้นรถแป๊บนึงก่อนไอ้เหี้ยเฮ้ยรถกูวิ่งรถไม่ทัน
คือรถตำรวจเมื่อกี้
เฮ้ยรอกูก่อนไอ้เวน
เอาคันหลังเอาคันหลัง
กูจะขึ้นรถ คันหลังก็เกาดิครับ ชอบไอ้เหี้ยมุกคันหลังก็เก่านี่แม่งมุก10 ปีแล้วไอ้สัตว์มึงจะมาขำอะไรอีก
เออ เอาไปเอาไปเอาคันเอ้ยคันนี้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 
โอ้ชอบใจใหญ่ 75 เฟรม75 เฟรมคันนี้ขึ้นมาดิ เวนเลยขึ้นมาดิ นี่
อ่า
โอ้ย เหนื่อยอยู่ดีแต่ถามว่า เหนื่อยไหมก็เหนื่อยแหละแต่ว่าถ้าจะเล่นก็เล่นได้สารพังแล้วกันนะผมมองว่ายังไงเราต้องพึ่งDLSS
ครับ อืม
balance นะครับ
ใช่แล้ว อืมอืมก็
สรุปก็คือว่าผลทดสอบเนี่ยก็ออกมาแล้วดังนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะเล่นเกมอะไรต่างๆได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแต่ว่าบางทีเราอาจต้องอาศัยตัวช่วยเช่น AR3 เช่น DLSS ตัวช่วยก็สามารถที่จะรอดได้ในทุกเกมผม test ไป10 เกมนั่นแหละทุกคนคงได้เห็นกันหมดแล้วผม test อะไรบ้างนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือ MSI อีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ควรพลาดถ้าใครมีงบประมาณ 22,000 เนี่ยอย่าพลาด 22,990 ครับ MSI GF63 THIN ดูรหัสต่อท้ายนะ 12UC ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่น้ำหนักเบานะน้ำหนักเบาพกพาง่ายนั่นแหละยิ่งเบายิ่งพกพาง่ายเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเอาไปใช้งานนอกสถานที่ได้ร้านกาแฟเอาไปทำงานไปเรียนนู่นนี่นั่นใช่ไหมทำงานด่วนๆอะไรอย่างเงี้ยได้เสร็จปุ๊บเรียนจบแล้วปุ๊บพับเก็บ เอากลับมาบ้านปุ๊บ วางตั้งตรงไหนก็ได้นะเห็นปะตั้งในครัวก็ได้ตั้งบนห้องน้ำก็ได้เข้าห้องน้ำไปเล่นในก็ได้ใช่ไหมครับแต่คอมเซ็ตทำไม่ได้นะแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่ามันยังไม่เต็มข้ออ่ะคุณก็สามารถที่จะต่อจอได้คือต่อจอ HDMI ต่อออกมาแยกออกมาเป็น1จอใช่ไหมต่อ2จอได้เพราะว่าไอ้ตัวนี้มี Type C ที่เป็น Display Port ด้วยและรวมถึงต่อเมาส์ที่คุณต้องการจะเป็น Wireless จะเป็นมีสายจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ต่อได้ยันนับโวยัน Final Mouse ตัวละ 15,000 แล้วแต่อยากต่ออะไรอันนี้แล้วแต่ลูกค้าถูกต้องไหมครับคีย์บอร์ดก็เช่นเดียวกันคุณจะต่อคีย์บอร์ด 300-400 ก็ได้คีย์บอร์ดแถมๆก็ได้ใช่ไหมหรือว่าจะเอา custom คีย์บอร์ดตัวเป็นหมื่นมาเสียบก็ได้ดังนั้นเนี่ยมันต่อได้หมดและนี่คือข้อดีของโน้ตบุ๊กตัวนี้นั่นเองนะครับรวมถึงข้อดีเป็นข้อดีของโน้ตบุ๊กปกติทั่วไปอยู่แล้วนี่คือ MSI GF63 THIN 12UC 22,990 ส่วนตัวผมมองว่าเฮ้ยสเปคนี้แม่งคุ้มว่ะในงบเท่านี้นะสเปคนี้โอเคและมีจำหน่ายที่ iHAVECPU นะครับผม test แล้วอะไรเรียบร้อยหมดแล้วทั้งหมดแล้ว test เองจริงๆไปดูดิดังนั้นเนี่ยดูผมแล้วซื้อผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้สวัสดีครับ